อยากรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร มีสติดับทุกข์ได้แม่ชีก็มอง เว้ยเด็กป.1 ก็อ่านได้เนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกของโพธิวัณณามันก็มีอยากรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไร ก็ตามหาก็หาที่ปฏิบัตินะ หาที่ปฏิบัติแล้วไปเพ่งกสิณ อยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ไปเพ่งอยู่7 ปี เอาไฟเป็นอารมณ์ เตโชกสินังคือมันเพ่งออกนอกฐานกาย มันเพ่งไปเพ่งอยู่7 ปี มันรู้หมดเลย รู้เรื่องของชาวบ้าน รู้หมด เหมือนเรดาร์ มันรู้เสร็จแล้วมันไม่รู้ตัวเอง ปฏิบัติไปกูเก่งไป ปฏิบัติไป ก็เก่ง ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนเนี่ยมันสมบูรณ์มาก ใครพูดอะไรไม่ฟังก็ฉันรู้ว่า แต่ไม่รู้เรื่องของคนอื่นมันไม่รู้เรื่องของตน ถึงเวลาสวดมนต์เย็น นี่ พวกปฏิบัติทั้งหลายนี่เราบอกมาสวดมนต์มารวมกันปุ๊บเปิดรายการ ปุ๊บ เอ้าปิดปิดปิดเอ้าเรากำลังมอง 84,000 ธรรมขันธ์รายการของแม่นัทเนาะ เราสนใจ จำได้แต่ว่าอยู่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา แม่ชีณัฐยวัน จำไว้ปิดก็ปิดอ่ะปิดใจมันศรัทธา ใจมันศรัทธาตั้งแต่เห็นรายการ 80,000 แล้ว มันจำในจิตบอกตรงนี้แหละที่ฉันจะต้องไป มัน ใจมันบอกแบบนั้น เสร็จแล้วแม่ชีก็ มาที่นี่7 วัน พอ7 วันเสร็จแล้ว แม่บอกเข้าเข้มนะ ทีนี้พอแม่ชีมาบ่อยๆเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วอยากรู้ ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร1 พรรษาก็หมายถึง3 เดือนนะ ขอเข้าพรรษาแล้วทีนี้แม่ชีก็มาขอเข้า สมัยนั้นแม่ชีไม่เข้าใจนะ ไม่เห็นเนี่ยค่ะเสื้อที่คุณโยมใส่เนี่ยค่ะ มีสติดับทุกข์ได้แม่ชีก็มอง เว้ยเด็กป.1 ก็อ่านได้เนี่ย อ่านแล้วก็ไม่สนใจ คือไม่เข้าใจ มีสติแล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าหยุดก็ถึง แม่ชีก็ไม่เข้าใจ อ๋อ พอมาตอนหลังเนี่ย หยุดการปรุงแต่ง พอ3 เดือนเสร็จแล้วแม่นัดบอกว่าลูกบวชนะ บวชอะไรอ่ะ ครอบครัวก็ยังมีลูกก็ยังมี ทุกอย่างก็ยังมี อันที่จริงอ่ะครอบครัวแม่ชีสมบูรณ์นะ ลูกดีสามีดีแต่ ลึกๆอยู่ในใจนะมันทำไมมันทุกข์ ทีนี้แม่ชีก็รวบรวมนะรวบรวมกำลังใจรวบรวมว่า เราอะ จะวางเขาได้ไหม เสร็จแล้วแม่ชีรวบรวมเสร็จสรรพออกมาเรียบร้อย แม่ชีก็บอกกับเขา บอกแม่จะไปบวชชี ลูก3 คนก็บอกว่าจิตตกจิตตกสองคนสองคนสองคนบอกจิตตก และไอ้คนเล็กเขานั่งมอง จะจิตตกทำไมเขาบอกว่า แม่ไม่ไปบวชชีก็ไม่เห็นแม่อยู่บ้านเลย ไอ้ <laughs> สองคนได้สติเขาบอกเออเนาะ <laughs> ไม่เห็นแม่อยู่บ้านเลยอ่ะโอ้ไม่เห็นแม่ว่าเขาก็ใจชื้นขึ้นมา วันที่แม่ชีตัดสินใจ ไม่มองอะไรเลยเดินออกจากบ้านมา มองไป พระพุทธองค์ พระพุทธองค์นั้นท่านทิ้งไม่ใช่ทิ้งแค่3 คน ท่านทิ้งมา ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมีมากกว่าเรา ภาระที่มีมากกว่าเราและทำไมท่านทิ้งมาได้แล้วทีนี้พอมาถึงปุ๊บ แม่ชีก็ มาเพียรที่จะ ครูบาอาจารย์สอนเมื่อก่อนไม่เข้าใจนึกบอกว่าการไปเพ่งกสิณนี่เหมือนคล้ายแบบว่า ปฏิบัติไป กูเก่งไป เพราะอะไร มันไม่มีสติอ่ะมันเพ่งออกมารู้แต่เรื่องครูบาอาจารย์เนี่ยพูดไม่เข้าใจ ครูบาอาจารย์บอกซ้ายไปขวา บอกเดินหน้าถอยหลัง ครูบาอาจารย์น่ะส่ายหัวเลย ไม่รู้จะสอนอย่างไร ซึ่ง มันไม่ทันความคิด เพราะอะไรเพราะว่าเราไปฝึก สมถะ เราไปฝึกสมถะแต่ อยู่ที่เนี่ยบอกที่มาดูว่า หยุด ก็ถึงอ๋อ มันค่อยๆโยนิโสกลับมา ค่อยๆโยนิโสกลับมาดูพฤติกรรม ของเรา ดูพฤติกรรมของเราเราไม่เพียงมองผู้อื่นแล้ว พอเราเพียรมองพฤติกรรมของเราศีลเราก็ค่อยๆสมบูรณ์ ก็คือการสำรวม อ๋อสำรวมกายวาจาใจ มันพอแม่ชีเข้าใจ มันก็โยนิโสสำรวมใจของเรา อ๋อ การรักษาศีลมันทำอย่างนี้นี่เอง มันทำอย่างนี้จิตเรามันค่อยๆมีศีลแล้วมันมีกำลังที่เป็นกุศล ทุกวันนี้แม่ชีก็ ค่อยๆสำรวมกายวาจาใจที่ ไม่ไปเพ่งโทษผู้อื่น แม่ชีก็ค่อยๆมีความสุขขึ้นตามลำดับ ค่ะก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจ ขอบคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณแม่นัทที่ให้โอกาสลูก ขอบคุณค่ะ